ถ้าตลกเอ่อตลกปกฮาเนี่ยคือไม่มีเพราะว่าโรสเป็นคนจริงจังมากนะไม่สามารถ ไม่สามารถตอบ แบบนั้นได้จริงๆนะคงจะต้องตอบจริงจังเท่านั้นนะจะถามทำไมใช่ไหมเอ่อก็จริงๆความรักของโรสเป็นความรักที่
เป็นเลย อ่ะ
อ่าอยากให้คนที่รักมีความสุขถึงแม้ว่า เราจะไม่ได้อยู่ในความสุขนั้นก็ตามนี่นางเอกป้านางเอกว่าโอ้โห
ลึกซึ้งลึกซึ้ง
งั้นถามต่ออีกนิดนึงค่ะว่า
อยากรู้ต่อ
อะไรแล้วอะไรคะที่ทำให้คุณโรสเนี่ยรักใครสักคนได้
ว่า อะไรทำให้รักใครสักคน เอ่อ บางทีมันก็ตอบยากเนาะ เอ่อแต่ว่า ก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นความ ความ ความเข้าใจมั้งคือเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ คือก่อนที่เราจะรักใครสักคนเราก็คงต้องมีการเรียนรู้กันการ
ค่ะ
ทำความรู้จักกันหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าโรสเชื่อว่าความรักที่ ที่จะอยู่ได้นานมากๆคือต้องอาศัยความเข้าใจเพราะว่าถ้าถึงรักกันมากแค่ไหนแต่ว่าไม่เข้าใจกันเลยเนี่ยคือทุกวันไปไหนเดี๋ยวก็ โมโหกันโกรธกันเดี๋ยวก็แบบอ่ะนะทะเลาะกันทุกวันอะไรเงี้ยถึงจะรักกันมากก็น่าจะอยู่กันไม่ได้เพราะฉะนั้น ความเข้าใจเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ
พี่คะหยงเป็นคนชอบเข้าใจคนอื่นมากเลยค่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ดีค่ะดี
ค่ะ โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขอเสียงปรบมือให้กับคุณโรสอีกรอบหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับกิจกรรมกิจกรรมวันนี้นะคะสำหรับสองวันขอบคุณทุกคนเช่นกัน